Slice the pork. See the pork we gotta cut in. หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ Still little bit frozen. ใส่หมูเนี่ยเราใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็เราออกมาละลาย แต่ยังละลายไม่หมด คือจะมีเนื้อหมูจะแข็งนิดหน่อยจะหั่นง่ายนะคะ หรือว่าเข้าเครื่องนี่มันจะหั่น ต้องเข้าเครื่องหั่นนี่มันจะหั่นง่ายค่ะ เนื้อหมูมาหั่นแล้วก็ ถ้าเราจะทำผัดกะเพราแล้วก็มาปั่น ปั่นเองนะคะจะได้ไม่มี คือเราไม่อยากได้มันเยอะอะค่ะ แล้วก็มาปั่นเองนะคะ เนี่ย หั่นแล้วก็จะหมัก หมูจะหมักแล้วก็ทำราดหน้าหมูหมักนะคะ แล้วเก็บอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ทำอ่าอย่างอื่น คิดว่าจะทำแกงเทโพ นี่ ชิ้นส่วนมีมันหน่อยๆ แล้วก็ไว้ทำแกงเทโพนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเราก็เอามาหมักเป็นหมูหมัก จะได้อร่อยทำราดหน้านะคะ หั่นหมูนะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้จะหั่นง่ายนะคะ ถ้าจะเอาเล็กๆกว่านี้หน่อยแล้วก็ผ่าอีกเป็น นี่ ดูชิ้นหมูเดี๋ยวละลายแล้วจะเล็กกว่านี้นะคะ จะแบบนุ่ม เนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้ว หมูประมาณ กิโลหนึ่งเนี่ย หั่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ รับมีดด้วยค่ะรับมีดด้วยเวลา เอ่อทำไปแล้วก็รับมีดไปด้วย มีดจะได้คมค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว หั่นหมูเสร็จแล้วเยอะแยะเลยเป็นกิโล ส่วนหนึ่งเราจะแบ่งไว้ ทำหมูเทโพนะคะ อีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะมาหมัก จะหมักให้ดูนะคะหมัก หมักหมู แล้วก็ใส่ไข่ใบหนึ่ง ใส่เบกกิ้งโซดาไปนิดหน่อยนะคะ ข้าวหยิบหยิบมือนิดนึง อืม โอ้ ตั้งก็ไม่ นี่ ใส่เบกกิ้งโซดาไปหน่อยนึง เหยาะซอสฝาเขียวไปหน่อยนึง แล้วก็ ซอสหอยคางลงไปหน่อยนึงค่ะ แค่นี้แล้วก็ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน olive oil ไปด้วยหน่อยนึง หรือน้ำมันงา น้ำมันงา น้ำมันพืชก็ได้นะคะ อ่านี่ คนเข้ากันเลย แค่นี้ค่ะ เย็น นี่จ้า โอเคจ้า หั่นหมูหมักหมูให้ดูแล้วนะคะ ง่ายๆจ้ะ หมักไว้ทำอะไรก็ได้ทำกับข้าว แล้วก็ไปปรุงอีกทีหนึ่ง อันนี้เราหมักพอให้หมูนุ่ม โอเค สวัสดีจ้า บ๊ายบาย